ยังมีอุปสรรคอยู่หลายอย่างนะครับทำให้การเปลี่ยนผ่านนั้นไม่มีความคืบหน้าตามเป้าหมายที่วางไว้ล่าสุดวันนี้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลได้ยื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้าจากกสทช.ประเด็นที่ขอเลื่อนจ่ายค่าประมูลงวดเดือนพฤษภาคม 2558 พร้อมกับขอขยายอายุใบอนุญาตจาก 15 ปีเป็น 20 ปีครับ นายจำนันสิริตันนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์พร้อมผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเข้ายื่นหนังสือต่อพลอากาศเอกธเรศ ปุณศรีประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ทวงถามมาตรการเยียวยาจากปัญหาความล่าช้าการเปลี่ยนผ่านไปสู่ทีวีดิจิตอลโดยเฉพาะการเลื่อนชำระเงินค่าประมูลใบอนุญาตที่จะถึงกำหนดจ่ายของเดือนพฤษภาคม 2558 นายถากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.เปิดเผยว่าสำนักงานกสทช.จะนำเป็นวาระเร่งด่วนเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกสทช.วันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้และจะทำหนังสือไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาและกระทรวงการคลังเพื่อสอบถามเรื่องของการชะลอการจ่ายเงินค่างวดของผู้ประกอบการคาดว่ากสทช.จะได้รับความชัดเจนในเดือนมีนาคมนี้ นอกจากนี้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลยังขอให้กสทช.เปลี่ยนวิธีการจ่ายเงินค่าใบประมูลใบอนุญาตให้สอดคล้องกับรายได้โดยจ่ายเป็นอัตราคงที่และยังขอให้กสทช.พิจารณาขยายอายุใบอนุญาตประกอบการจาก 15 ปีเป็น 20 ปีเนื่องจากไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามเงื่อนไขการประมูลของกสทช.ครับ
ซึ่งเรื่องนี้สรุปสาระสำคัญได้ 4-5 เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องขอให้ ชะลอการจ่ายเงินค่าประมูลนะครับออกไปก่อนโดยที่มาตามเรื่องนี้นะครับเรื่องที่2ก็ขอให้ชะลอการจ่ายเงินค่ายูโซออกไปอีกนะครับเรื่องที่3ก็เรื่องเงื่อนไขของใบอนุญาตนะครับเดิมเรากำหนดเงื่อนไขใบอนุญาตไว้15 ปีนะครับทาง โทรทัศน์ทุกช่องก็เห็นว่าโอกาสที่ผ่านมาเนี่ย เขาอยากจะขอขยายระยะเวลาไปมากกว่า15 ปีเนื่องจากว่าโอกาส ในครั้งแรกที่เรากำหนดไว้เนี่ยเขายังไม่สามารถประกอบกิจการได้อย่างที่เงื่อนไขการประมูลที่ออกไปนะครับ
ช่วงหน้าครับเราจะกลับมาติดตามการฝึกซ้อม Cobra Gold ครั้งที่ 34 ประจำปี